สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเข้าสู่ปลายเดือนแล้วดูซิใครจะเฮงจะปัง ใครจะมีโชคลาภ สิบหก นี้ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้เป็นของชาววันอังคารนะ ตั้งจิตไปพร้อมกันครับ ชาววันอังคารช่วงนี้เหมือนคิดไม่ตกกังวลใจหนักใจสำหรับบางท่านนะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบน้ำในในในร่างกาย เช่นน้ำเลือดน้ำเหลือง หรือเกี่ยวกับกรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นได้นะครับ ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาจะออกตลอดเลย และไพ่มันบอกว่ามีเกณฑ์การเดินทางด้วยสำหรับบางท่านช่วงนี้อาจจะโสดก็ได้ หรือรักอิสระอะไรบางอย่าง ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันด้วยนะสำหรับชาววันอังคารในสัปดาห์นี้และมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ แล้วไพ่ใบนี้ผู้ชายนะเป็นผู้ชายที่มีเป็นผู้ชายโสดเออเป็นผู้ชายที่มีเจ้าของแล้ว หรือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะครับเป็นผู้ชายแถบเอเชียก็เกิดขึ้นได้อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเพื่อนร่วมงานคนรักหรือคนที่มีเจ้าของก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแล้วไพ่ใบนี้ทำอะไรก็ตามนะไม่ว่างานโปรเจกต์ธุรกิจจะได้กำไรทำอะไรออกมาจะจะดีขึ้นจะสำเร็จด้วย และมีไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาอีก การทำงานโปรเจกต์เริ่มงานใหม่อะไรก็สำเร็จแน่นอนครับผมไม่ต้องกังวล